ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะยูกิวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ELYON เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีหาค่า accuracy นะครับหรือค่าแม่นยำนั่นเองนะครับผมที่จริงผมลงคลิปไปแล้วนะครับ1รอบ แต่ว่าคลิปนั้นอ่ะ <coughs> ผมทำผิดนะครับ คือผมอธิบายไม่หมดนะครับ แล้วก็แบบว่า มันขาดตกบกพร่องนิดหน่อยอ่ะผมก็เลยแบบอ่ะอัดใหม่มันไปเลยนะครับผมแล้วก็ลงใหม่นะครับใครที่ดูคลิปนั้นแล้วก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูคลิปนี้เลยเพราะว่าจะได้ ละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวขอบอกใหม่เลยแล้วกันนะครับว่าค่า accuracy เนี่ยหรือว่าความแม่นยำเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับผมก็มันสำคัญมากๆนั่นแหละมากๆเลยมากที่สุดในเกมแล้วด้วยซ้ำนะครับผมนะค่านี้เพราะมันทั้งเอาไว้ตีคนนะครับผมถ้า ค่า dodge ของฝ่ายตรงข้ามเยอะเนี่ยแล้ว accuracy เราน้อยเนี่ยเราแทบจะตีเขาไม่ได้เลยนะครับตีไม่เข้าเลย เราต้องเยอะนะครับค่านี้ถึงจะตีโดนนะครับ แล้วก็ <coughs> เอาไว้ตี monster พวก monster พวกบอสเนี่ย monster เนี่ยค่า accuracy เนี่ยถ้าเป็น monster ตั้งแต่เลเวล20 ขึ้นไปเนี่ยเริ่มจาก 21 นะครับผม monster จะมีค่า accuracy ค่า dodge นะครับผม5นะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจ 5 นั่นแหละนะครับ คือค่า dodge นะคือ 5 นะ และถ้าเราจะเอา accuracy ไปตีก็ต้องมี 5 ใช่ไหมเพื่อหักล้างกัน monster เนี่ยมันจะมีค่าตายตัวนะครับ ก็คือ เวล22 ก็ 10เวล23 15เนี่ยมันจะเพิ่ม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 ขึ้นไปทีละ5 5นะครับสำหรับ monster และนะครับในพวก dimension เนี่ยไอพวกเวลาเราไป bot เนี่ยสังเกตดูว่ามันก็จะมีค่า accuracy แนะนำนะครับ เพราะว่า monster ข้างในเนี่ยมันเวลค่อนข้างที่จะเยอะค่า accuracy มันก็เยอะนะครับผมเขาก็จะมีแนะนำว่าควรที่จะมีค่า accuracy เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับในการลงนั่นเองนะครับรวมไปถึงการหาตังของเราด้วย ถ้าเราค่า accuracy เยอะเนี่ยเราก็จะลงอันสูงๆได้ ยิ่งลงอันสูงๆได้ เราก็ยิ่งหาตังค์ได้เยอะนะครับผม ตอนนี้เห็นพลังผมไหม428 ผมสามารถลงระดับง่ายธรรมดาได้แล้วนะ ผมได้เงินมากขึ้นแล้วนะนะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้ววิธีเช็คล่ะ วิธีเช็คค่า accuracy เราล่ะ นี่นะครับกดตัว I มา มันจะอยู่ตรงสีเหลืองๆเนี่ย <coughs> ข้างล่างค่าพลังหรือว่ากดตัว P ก็ได้ครับอันนี้ค่า accuracy ตอนนี้ผมมี 169 นะครับ คือผมไปโมมาแล้ว โมตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม ก็เลยได้ขึ้นมา 169 นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันได้มาจากไหนบ้างนะครับ วิธีแรกเลยนะครับผมไปที่ rune นะครับ หิน rune นะครับเป็น ค่าอะไรที่แบบ basic มากนะครับในการบวกค่า ตัวนี้นะครับผม หิน rune เนี่ยเราเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยสังเกตดูว่ามันจะให้ status สุ่มเรามานะครับดูที่ตัวหนังสือสีเหลืองๆนะครับ ทางซ้ายนะไม่ใช่อันขวาบนนะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นให้ cri ผมมา 2 หน่วยใช่ไหมถ้าเป็น rune เวล3เนี่ยมันจะให้มา 1 หน่วยก่อนนะครับผมเห็นปะ cri 1นะครับถ้าเราเจรไน เป็นเต็มเนี่ย เต็มเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าบวกขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะอย่างหินตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเจรไน1เนี่ยมันจะให้เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะถ้าเจรไนสุดอ่ะมันจะให้เท่าไหร่วะ เจรไนสุดเนี่ยมันจะให้เป็นน่าจะเป็น4มั้งนะครับผม อ๋อนี่มันคีนะครับค่าคีขออภัยมันต้องเป็นค่า accuracy นะครับผมค่าแม่นยำอ่ะเนี่ย ถ้าเราเจรไนสุดเนี่ยมันก็จะบอกว่าจะให้เท่าไหร่นะครับที่จริงมันได้4นะ ถ้ามันเต็มนะอันเนี้ยผมไม่ได้เจรไนเต็มไงแต่นะครับผมถ้าใครที่แบบไม่มีอุปกรณ์ที่เจรไนเต็มหรือว่าไม่มีเงินที่จะไปเจรไนให้มันเต็มเนี่ยเราเจรไนแค่1ก็พอนะครับผมอ่ะดูนี่นะผมมีค่า accuracy 2นะเจรไนไป1,500อ่ะได้ปะวะเอาไม่ได้นี่หว่า อ๋อมันต้องอ๋อมันต้อง15ป่ะ อ๋อมันต้อง15ขออภัยนะครับผม มันต้อง15ก็จะใช้เงินประมาณหนึ่งนะครับผมประมาณ50,000ขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็น accuracy 3 เห็นปะหรือถ้ามีเงินหรือมีของอีกก็บวกไปได้อีกนะครับผมอันนี้ก็คือวิธีหาค่า accuracy นะมีกับทุกสีเลยนะครับสำหรับหินรูนนะสีแดงก็มีเห็นไหมเนี่ยสีแดงผมก็มีเนี่ยคือผมก็จะเน้นไปที่ accuracy นี่แหละความแม่นยำนี่แหละนะครับ มันอ่านว่าอะไร accuracy นะครับผม accuracy accuracy นั่นแหละนะครับ <coughs> และนะครับผมเราใส่รูนแล้วใช่ไหมเราก็ต้องได้คุณสมบัติรูนกดตัว J ขึ้นมานะครับผมคุณสมบัติรูนนะครับของหินสีเหลืองนะของ เฟสรูน มันก็จะมีอันนึงนะครับที่มันจะให้ค่า accuracy เรา 30 แบบเน้นๆเลย แต่เราก็จะเสียอันอื่นไปคือผมใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมถ้าผมเอาตัวนี้ปุ๊บอ่ะผมก็จะเสียแบบค่ารูนไปผมก็ต้องมาใส่รูนใหม่คือเอาไว้สำหรับคนที่แบบ ไม่มีปัญหาในการที่จะเสียจุดอื่นไปอ่ะคือมันเสียอย่างได้อย่างอ่ะอันนี้ก็จะบวกค่าแต้ม point skill นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าแต้มรูนเนี่ยในนี้แหละเห็นปะมันก็จะเพิ่ม
Attributes were saved.
อะไรประมาณนี้นะครับผม ต้องมานั่งอัพใหม่อีกขออภัยนะครับผม โอเคขออนุญาตอัพใหม่แป๊บนึง
Attributes were saved.
ไม่น่าเลยไม่น่ามาทำเล่นเลยโอเค มาก็จะประมาณ
Runestone attributes were saved.
นี้นะครับผมสำหรับ การหารูนของรูน
Runestone.
ต่อไปนะครับผมได้จาก Mana Awake นะครับ Mana Awake มันจะให้เรามา15หน่วยโดย status นี้นะครับ status ของ key อันที่2อ่านดูนะครับมันจะให้เอฟเฟกมาเนี่ยเพิ่ม accuracy นะครับ มันจะอัพได้สูงสุด เวล สูงสุดเนี่ยมันจะเสีย20แต้มนะนั่นแหละมันจะเสีย20แต้มกดไป max จะ20แต้มเราจะได้มา15หน่วยนั่นเองเนี่ยครับผมสำหรับจุดนี้ง่ายๆเลยนะฮะโอเค ต่อไปนะครับผมมาที่ collection นะครับผม collection book ตัวนี้มันก็จะมีให้หลากหลายเลยนะครับ status ว่าจะเป็น PVP อะไรต่างๆกันานาเรามาดูตรงนี้ครับ accuracy นะ แต่นะครับจุดนี้มันก็จะได้น้อยนิดนึงแต่ก็ต้องหาของมา มาลงทะเบียนอ่ะมันเอาไว้ทำช่วง late game นะครับผมคือแบบมันได้น้อย แล้วก็แบบไม่ค่อยคุ้มค่าในการทำแต่มันก็ได้นะครับนี่เลยตามนี้เลยนะฮะ สะสมอันนี้ก็ได้นะครับได้เงินล้านหนึ่ง accuracy อีก2นะครับ blah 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 คือเราดูตามนี้เลยเอาของมาลงทะเบียนนะครับผมคือโหโคตรยากนะครับผมแต่ละอันนะ แต่ได้แต้มทีละ1ทีละ2อะไรประมาณที่3อะไรเงี้ยแต่มันก็ช่วยแหละนะเอาไว้ late game นู่นเล่นไปนานๆฟูๆตันๆค่อยมาทำก็ได้เช่นกันนะครับผม โอเควิธีถัดไปนะครับผมเป็นวิธีการ enchant นะครับผม enchant นะฮะเป็นการ enchant นะครับผมอ่ะ enchant ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ที่ลบไปนะครับผมสังเกตดูว่าไอเทมที่ผมยังไม่ enchant นะครับผมดูตรง สมมุติว่าเป็น อันไหนเป็นเสื้อเนี่ยไม่ enchant นะครับ กางเกงก็ได้อันไหนวะแม่ง นั่นแหละถ้าไม่ enchant นะทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะมันจะไม่มีหลอดสีม่วงๆข้างล่างเนี่ยเห็นปะที่อยู่ข้างบนในอัตราการพังนะ durability นะครับ ข้างบนเนี่ยหลอดม่วงๆนะครับผมเนี่ยเราสามารถเอาเข้าไป enchant นะครับ คือถ้าเรา enchant มามันก็จะสุ่มให้เราตั้ง5/10 ก็คือผมได้5หน่วยนะครับนี่มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้นะครับว่ามันจะสุ่มค่า status อะไรให้เราบ้างนะฮะมันจะมีตั้งแต่ AGI critical hit acceleration อะไรสักอย่าง versatility accuracy แล้วก็ dodge นะครับผมมันก็จะบอกว่าแต่ละ status เนี่ยเต็มเท่าไหร่เท่าไหร่ accuracy เนี่ยจะได้สูงสุดแค่10นะครับผม ของที่เราจะเอามา enchant เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถหาได้โดยการตีมอนทั่วๆไปมันจะได้เป็นสีน้ำเงินมาได้สีน้ำเงินมาปุ๊บเราก็เอามา craft ให้มันเป็นสีม่วงใช้3อันสีน้ำเงิน craft เป็นสีม่วง1อันนะครับแล้วก็เอามา enchant นะครับเพื่อสุ่ม มันก็จะสุ่มให้เราแล้วแต่นะครับจะได้1 ถึง 10อ่ะแล้วแต่ว่าเราจะได้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ค่า accuracy แบบ 100% นะมันจะสุ่มทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น วิธีการหาค่า accuracy ซึ่งค่อนข้างที่จะได้เยอะนะถ้าลองคิดภาพเราแบบเอาไป enchant ใช่ไหมเอา accuracy ทุกชิ้นเลย7ชิ้นเนี่ยอย่างละประมาณ10 10 10เนี่ยหุ้ย70แล้วนะ คือขอแค่เป็น accuracy ทุกชิ้นเนี่ยเราเอาไป enchant เนี่ยแล้วแบบต่อให้ไม่ได้10เนี่ยโอ้โหมันได้หลายหลายสิบเลยนะ50 60เลยนะครับไม่น้อยนะบอกเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีการหาแบบใส่ตัวถาวรเลยนะครับเอาแล้วเรามาดูวิธีการ แบบแป๊บหนึ่งได้เยอะแต่ได้แป๊บเดียวนะครับเราเข้าไปที่บ้านนะครับ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่แบบเพิ่มแบบชั่วขณะนะครับคือ30นาที เราจะได้มา30หน่วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน บางคนก็น่าจะรู้แล้วนะฮะ เราต้องเข้ามาในบ้านก่อนนะครับโอเค accuracy ผมก็อยากจะมีสัก200เหมือนกันนะค่า accuracy เนี่ย หลายๆคนก็หาค่านี้อยู่นะครับผมพยายามดันอยู่นี่นะครับผมให้เรามาแล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ item brew นะครับผมมันจะมีดูหลายแบบนะครับผมมันอ่านว่าดูใช่ไหมมันเป็นคริสตัลนั่นแหละมันจะมีคริสตัลหลายแบบคริสตัลบวกเลือดคริสตัลบวกนั่นนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคริสตัลบวก accuracy นะครับสีม่วงลักษณะนี้เลยวิธีการใช้งานเราก็มาที่จุดนี้นะครับผมเราก็เอามาปลูกนะครับมันปลูกได้เลยนะครับผมนี่ผมปลูกไว้แล้วผมลองกดใช้ให้ดูนะตอนนี้ accuracy ผมเท่าไหร่170นะใช่ไหม170 170ดูนะ ผมใช้ปุ๊บ ผมได้มาแล้วนะครับ30นาทีนะครับผมมาดูกันเท่าไหร่200นะครับ200ลงดันอะไรได้บ้างนะครับผมบอกเลยว่า ลงไอ้นี่มีเดียมได้ลงไอ้นี่มีเดียมได้นะครับค่าแนะนำ200ลงได้แล้วนะครับผมคือแบบเข้าไปตีโดนแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าจะแทงมอนไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองเอาวิธีการปลูกก็กดเข้าไปเลยถ้าเรามีเราก็ปลูกปุ๊บ มันปลูกได้เลยนะครับกดใช้ได้ต่อเลยซึ่งมันไม่ทับซ้อนกันนะอันเก่าหมดค่อยมาเอาอันใหม่นะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการหาค่า accuracy นะครับผมสำหรับ ผมนะฮะคือเท่าที่ผมรู้นั่นแหละนะครับผมก็จะประมาณนี้นะใครที่มีเพิ่มเติมจุดไหนเนี่ยสามารถบอกได้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยใต้คอมเมนต์นะครับผมหาได้แค่นี้นะครับวิธีการเพิ่มนะมันก็จะมี อื่นๆอยู่แหละมันก็จะมีวิธีหาอย่างอื่นอยู่แหละแต่ผมอาจจะยังคิดไม่ถึงนะคลิปนี้นั่นเองนะครับแค่นั้นเอง โอเคก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไปนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคไปดันค่าพลังกันเยอะๆนะครับไปดัน accuracy กันเยอะๆสุดท้ายนะครับใครดูมาถึงจุดนี้ยังไม่กดไลค์ผมขอคนละ1ไลค์นะครับใครที่กด subscribe ให้ได้ก็ขอบคุณมากนะครับผมถ้าใครกดให้ได้นะติดตามผมไว้จะมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายออกมาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเราจะมาแนะนำอะไรไว้ติดตามชมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันครับบ๊ายบาย